ฮ่าฮ่าแม่ค้าหนูค่ะมันนี่หนูหนู แม่ค้าว่าเอาหนูมาฆ่าว่าซั่น บ่ทันได้แนมอยู่เอาครับว่าซั่นเอามาให้ <laughs> หนูนาพี่น้องโอ้ย เอาหนูมาฆ่าเอาหนูมาฆ่าว่าซั่นโอ้ยแม่ค้านมใหญ่ๆว่าเนี่ย <laughs> ก็ได้หนูนี่มาพี่น้องหนูนา อื้อหือย่าง ผมจิ้มกับแซ่บจ้ะพี่น้อง หนังมันจะจวดเลย เอาหนูมาฆ่าบัก <laughs> ตัวอร่อยพี่น้อง หนูเลี้ยงไหม อืมธรรมดาหากินอะไรล่ะพี่น้อง ดับแนวไว้แล้วไปกินหนูเลี้ยงเนี่ย หนังมันเด้อ หนังมันสิแซ่บแฮงพี่น้อง หนังแซ่บขนาดเด้อ หนังหนูทาเกลือเลย มันมันเค็มๆพี่น้อง อืม ในการในการ ขาหนู โอ้ขาหนูก็คือขาคนขาย ขาขาวจนพูนเลยไหม ขาหนูเลยพี่น้องเลย เออ สิมันเนี่ย อือหือแซ่บอยู่แซ่บอยู่ อืม มันจะมีกลิ่นหน่อยนึงพี่น้องเลยกลิ่นหนู หนังเนี่ย หนังหนูนี่คักขนาด หนังหนูคักขนาดนี้พี่น้อง อือหือ ไขมันเต็มๆเลยพี่น้อง ไขมันแบบหนังหมูอ่ะแต่มันจะบางกว่าเนาะ ขาหนู มันขาไม่ขาเนี่ยเอาหนูบอบอก เนื้อเนื้อเลย หนูมีเอกลักษณ์แห่งหนูนะ มันจะคือเอาเนื้อหมูกับเนื้อไก่ผสมกัน กลายเป็นหนูนา แซ่บขนาด หากินยากเลยพี่น้องเลย หนูสมถะก็มีอยู่แต่ว่า นับแนวไปแล้ว เนื้อมันแสบตัวว่าเห็นไหม มันพอดีอ่ะ เดี๋ยวมันจะบเลี่ยนมา มันจะบเลี่ยนคือหมู ไขมันหน่อยกว่าหน่อยนึง อาหารอีสานมันเท่ามันจะแสบๆเนี่ย แขนหนู <laughs> แขนหนูหรือว่าขาหนา ไขมันมาเต็มเลย หลอดมีข้าวเหนียวเลยแถวนี้นะ ข้าวเหนียวแม่ส่งมาให้สอบไงหนึ่ง เออ ขาหนู เนื้อมันจะเป็นเอกลักษณ์แห้งพี่น้อง ปิ้งหนูมาเนี่ย ตลาดเลย กระดูกบ่แข็งแห้งหรอกเพราะยำได้อยู่ แค่ที่โยนยำไปเลยพี่น้อง มันมีกระดูกอยู่แต่ว่าบ่แข็งแห้งหรอก ว่ามันเป็นหนูละอ่อนมา หนูละอ่อนเนี่ย ตัวบอดโลกพี่น้องหกเจ็ดขีด ตัวเป็นโล่เนี่ย ตัวลอยเศร้าเลยพี่น้อง พี่น้องเห็นไขมันบ่ ไขมันเนี่ย สุดยอดแห่งเลยไขมัน หนังมันจะบ่หนาแห้งเลย สุดยอดแห่งหนังมันเนี่ย หนังมันซ้ำน้ำมันแห้งเดี๋ยวโอ้ยซ้ำ สิบอกพี่น้องยังไงดีวะ มันมันกำลังดีอะ น้ำมันกำลังดีอะเนื้อมันกับพอดีพอดีพอดี พอดีพอดี ขาหลังขาหลัง มันหนูปลาแล่น้ำท่านดอกเนี่ยขาหลังมันนะโดดกิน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 เลยพี่น้อง เนื้อนุ่ม เอกลักษณ์ของเขานิดนึง เอกลักษณ์ของหนู เอ้ยแม่ค้าบอกหนูคัก เอาหนูว่าไอ้บอก กลับมาตัวหนึ่งบอก <laughs> กกหางมันกกหางมัน ชื่อหางมันพี่น้อง เสียหางเสีย มันหางหนูเด้อ หางเหีย กกหางมันใหญ่พี่น้อง ปิงปิงอยู่กับมาหาง มันหางหนูหางเสีย อืม มีคนสอยหางไปพี่น้อง เนื้อสันนอก พี่น้องสันนอก เนื้อสันหนู อืม เดี๋ยวเคยกินบ่สิ้นสันเนี่ย เห็นแต่สิ้นสันง้อสิ้นสันกล้วยเนี่ย เนี่ยสิ้นสันหนูเนี่ย ติดสันเลยเนี่ยโอ้ยโคโรยพี่น้อง สิ้นสันนะโอ้โห อือหือไขมัน ไขมันกักกระทัด ไปบอกไปได้เจ้าเด้อไม่ย่างเลย หนูหน้าเนี่ย <laughs> บ่รู้ใส่หยังใส่เกลืออย่างเดียว รสชาติมันเนี่ย หนูหน้าย่างนะ มันเป็นหนูนอกน้ำแข็งมาพี่น้อง แต่มันได้มาแบบสดๆนี่สิขัวอยู่ มันนอกน้ำแข็งมา เราก็แซ่บอยู่เลย รายการนี้ครับเนี่ย เมนูง่ายๆมาเนี่ย หนูเอาหนูว่าอ้าย <laughs> ว่าอ้าย <laughs> จัดไปตัวหนึ่งฮะ ขาหน้าพี่น้อง เอ้ย สิน ไขมัน ขากราด จุ่มลงไปเด้อ ลืมหนูบ่ลง <laughs> เนี่ยหนูบ่ลง ดีเลยพี่น้องเลย หนูนาพี่น้องเด้อ เป็นหนูในอื่นเนี่ยเมียทุบหัวตายอ่ะ กระดูกก็เป็นหยาบแห้งพี่น้องหนูหน่อยหนูหน่อย หนูละอ่อนละอ่อน ตับหนูก็มีมาเนี่ย ตับหนู ตับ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  เมนูมาเนี่ย ย่างหนูกรอบ กระดาษ เดี๋ยวปกติหนึ่งพี่น้อง <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ลืมหนูบ่ลง ฮ่าฮ่าฮ่า